ปี อ่าแต่เป็นการครบรอบ สิบหก ปีของชมรมพระพุทธศาสนาและปฏิบัติธรรมอำเภอวังทอง ซึ่งเรามีกิจกรรมต่อเนื่องกันมา แต่เมื่อพสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย หกสิบสอง แม่ทัพได้พิจารณาให้จดทะเบียนเป็นพุทธสมาคม เราก็จดทะเบียนเป็นพุทธสมาคมจนถึงปัจจุบัน นี้ที่สมาคมเราเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะให้ความรู้ในเรื่องธรรมะ นะเราจัดบวชเนกขัมมะมาทั้งหมด สามสิบ ครั้งที่นี่นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีผู้บวชประมาณร้อยกว่าคนญาติธรรมร้อยกว่าคน และการมาบวชนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ทางสมาคมเราจัดการให้ทั้งสิ้น อ่าถึงแม้สมาคมเราจะไม่มีงบประมาณส่วนตัวไม่มีเลยนะฮะไม่มีงบประมาณส่วนตัวแต่เราใช้บอกบุญนะผู้ที่มาร่วมทำบุญ และเราก็จัดบวชให้เนกขัมมะให้กับประชาชน บวชไปแล้ว สามสิบ รุ่น นะรวมประมาณ สองพันห้าร้อย คน นะญาติธรรมนะร่วมกัน แล้วเราก็ ออกไปสอนโรงเรียนต่างๆ ตามโรงเรียนสอนการฝึกอบรมอาสาสมัครพิทักษ์สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นี้ได้งบประมาณมาจากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะจะสอนนักเรียน ทุกโรงเรียนสอนมาแล้วห้าโรงเรียน ครับได้ได้รับความรู้ให้ความรักชาติที่เป็นงบประมาณโดยตรงจากกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวร นะครับ แล้วก็ศูนย์ฝึกยาเสพติดของพิษณุโลก นะศูนย์ฟื้นฟูเราก็ไปอบรมความรู้ในเรื่องธรรมะให้เรื่องสมาธิให้ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเช่นจังหวัดนครนายกก็ไปสอนมาแปดครั้ง สอนที่วังลีไปสอนห้าครั้ง วัดเหล่าเงินหนึ่งครั้ง วัดบ้านใหม่หนึ่งครั้ง วัดวังลีไปสอนหนึ่งครั้งนะครับ หรือถ้าที่ไหน หน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยอยากจะให้ไปบรรยายในเรื่องของธรรมะเราก็ยินดี จะไปบรรยายธรรมะให้ ได้ และเงินที่เราจัดผ้าป่าในวันนี้จะเป็นเงินกองทุน ใช้ในการจัดกิจกรรมในแต่ละปีในวันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา และเดือนตุลาคือวัน สวรรคตของรห้าและรเก้าที่เราจัดเป็นประจำทุกปี และเราก็จะเอาเงินพวกนี้มาจัด ของเราเราไม่มี คณะกรรมการเป็นจิตอาสา นะข้าราชการบำนาญพ่อค้าประชาชน นะเป็นจิตอาสามาร่วมกันเสียสละ โดยไม่มีประโยชน์ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไร ครับ เราผ้าป่าเนี่ยเป็นป่าพุทธสมาคมอำเภอวังทอง ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกมีอำเภอเดียว นะที่มีพุทธสมาคม อำเภออื่นไม่มี นะเขามีอำเภอเดียวเท่านั้น ในประเทศไทยก็มีสองร้อยกว่าแห่ง นะครับ